สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ สวัสดีนะครับผม นี่ถุงทองน้อย ไม่อาบน้ำบ่ วันนี้บ่อาบน้ำดี โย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  คือนั่งตอกปอกคักแท้ เออ เบิ่งนั่งเบิ่ง เบิ่ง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  มาเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย ใส่ละตาคน ตาน้อย ตาน้อย หูหนาตาตีบ เยอะเยอะ ดูตาน้อย มามามา ยกมือมา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว มา จับมา จับมาเร็วๆ โอ้ คุณชาย โอ้ พี่ปางน่ะหยังมาให้กินวะ โอ้ พี่ปางก็เอาแต่ขนมมาล่อชาย เบิ่ง
นั่งดี
นั่งดีๆ เออ พี่ปางก็เอาแต่ขนมมาล่อ ที่นี่ก็ชายก็ติดอีกได้นี่ เออ ใช่ ใช่ มาล่อแต่ชายละเนาะ พี่ปางนี่เนาะ ใส่ขนม ซื้อมาจากห่อเยอะ คือยังมาล่อแต่ชายแท้ ห่อเดียวอะ
แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขนมหลวงพ่อ
ขนมอิหยังล่ะ
ช็อกโกแลต
ขนมฟันโอน่ะเด้ ถุงหนึ่งน่ะเด้ เห็นห่อหนึ่ง เออ เอาให้ชายอีกแน่หน่อยชาย ชายครับ คุณครับก่อนเร็ว ครับ ครับ สวัสดีครับก่อน
อย่าฟ้าว ลุก ลุกมายัง
เรียกว่าหยัง ใช่ ใช่ พี่ปางเอาขนมมาล่ออีกแล้ว บ่อยู่แล้ว
ขอบคุณครับสวย
ๆ ขอบคุณครับพี่ปางเนาะ เบิ่ง ขนมพี่ปางหมดแล้วนั่น พี่ปางหมดแล้ว หมดแล้ว บ่ยอมเนาะ บ่ยอมเนาะ ขนมหมดแล้วก็บ่ยอมดอก ใช่ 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 เบิ่ง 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 เขานั่งรอ เบิ่งเขานั่งรอ เบิ่งใช่ ใช่ เขานั่งรอ เบิ่งใช่ คุณชายสายรอครับผม เออ คุณชาย คุณชาย พัดเสร็จแล้วไปหาอาบน้ำนะชายเอ้ย เยอะ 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 คุณชาย คุณชายทอง ชายถุงทอง เยอะ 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 พุ่น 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 มาเบิ่งแม่มะนาว เบิ่ง เบิ่งแม่มะนาว พูน แม่มะนาว
50
น่า แถม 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 แถม
ตีถือหวยดิ
ตัวหยัง 150
นั่น
ไปแล้วข้างล่าง
เลี้ยงเด้อ เนื้อย่างผู้ใดถือหวยอ่ะ นี่ก็ทีมงานของเรานะครับ เตรียมตัวนะครับ มีจักรยานคนละหนึ่งคันนะครับผม
เป็นอีก 30 บาท
เนื้อย่างเด้อ <laughs> เนื้อย่างเด้อ
ซื้อแล้วอยู่ห้องมื้อเช้าเลยว่าเจ้าอย่าลืมเด้อว่า
เออ ไปถืกหวยดิ ถืก 30 บาท ดีตัวได้ 30 บาท นี่ก็จักรยานของเราก็เตรียมพร้อมนะครับผม จักรยานเตรียมพร้อมแล้ว นี่จักรยานก็
990 นี่
มีสร้อยมีแหวนด้วยนะครับผม นี่ มีของดีให้ด้วย นี่สร้อยแหวนของเรานะครับผม ก็จะมีแหวนหางช้างด้วยนะครับผม นี่ก็จะมีแหวนหางช้างไปจำหน่ายด้วยนะครับผม แหวนหางนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามาจำหน่ายกันนะครับผม วัตถุมงคล เป็นแหวนหางช้าง แล้วก็เป็นแหวนเหรียญสลึงเหรียญ 50 นะครับผม แล้วก็มีนี่ไงหลวงปู่คูณโชคไส้ครับผม นี่เราก็จะไปอย่างนี้นะครับ ตามก้นช้างไปเรื่อยๆ นะครับผม เพื่อไปเตรียมตัวแล้วนะครับ นี่จักรยานก็คนละคันนะครับผม ก็ปั่นไปเรื่อยๆ นะครับผม ปั่นไปเรื่อย ตามหมู่บ้าน ดูดูดู ถืกเลขเด้อ พี่ปางถืกเลข กินขนมเด้อ บอกพี่ปางเด้อ ซื้อขนมมาให้กินแน่มื้อนี้ พี่ปางถืกเลขแล้ว
ครับผมเนาะ
บอกพี่ปางเลย ถืกเลขอีกแล้ว พี่ปางถืกได้ 30 บาท ถอยใช่มา มา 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 ใช่ เอาลูกเอา มานะ ใช่ มา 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 ใช่ พี่ปางถืกเลขแล้ว 30 เอาจับไปไหนปางเอ้ย จับคุณชายไปแน่ คุณชายขี่จักรยานไหน ใช่ ขี่จักรยานไหน ถอย
โอ้ย ดินลม
ถอยเร็ว คุณชายมานี่เร็ว มานี่มา ลูกหลานมา มา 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 บ่ป้าแล้ว พุ่นไปตามฟ้านวีดแล้วพุ่น ครับ อยู่ใกล้ไผไปตามผู้นั้น คุณชาย คุณชายมา ชายละ เออ อะละ อะละ มา มา มานี่ เดี๋ยวพี่ปางมื้อนี้ มื้อแลงนี่ พี่ปางว่า พี่ปางถูกหวย พี่ปางถูก 30 บาท บอกว่าพี่ปางซื้อขนมมาให้กินนะเด้อครับ บอกพี่ปางเด้อ ใช่ บอกพี่ปางซื้อขนมมาให้กินเลย บอกพี่ปางซื้อขนมมาให้กินแน่เด้อ มื้อแลงถืกเลขกัน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้า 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 พี่ปางถูกหวย จัดมาเลย มื้อแลงนี่พี่ปาง จัดมาเลยเด้อ จัดเลยเด้อ จัดขนมกับชายมาเด้อ ซื้อขนมกับชายมาให้ชายกินนำแน่ ซื้อขนมกับชาย ซื้อขนมกับนมมาให้ชายกินเลย ถูกหวย เออ ทีมงานของเราก็เตรียมพร้อมแล้ว มาคุณชาย เดี๋ยวก่อน คุณชาย คุณชายรอสักครู่ คุณชาย โห คุณชายกับแม่มะนาว พี่วิทย์ ฟานวิทย์กะฉี่แม่มะนาวครับผม ฟานวิทย์กะฉี่แม่มะนาวเนาะ วันที่ 8 นี้นะครับผม วันที่ 8 นี้ คุณตาก็จะพาไปบ้านแล้วนะครับผม พาไปจัดวันเกิดที่บ้านนะครับผม รอดูงบประมาณของคุณตาก่อนว่าจะมีเยอะไหม ถ้ามีเยอะก็จะให้ช้างมาหลายเชือกอยู่นะ วันเกิดชายจะจัด ไม่จัดใหญ่นะครับ จะจัดเล็กๆ นิดหน่อยนะครับผม ในวันเกิดของชายเนาะ จะเชิญช้างมานิดๆหน่อยๆนะครับผม ผมไม่ได้เชิญมาเยอะเนาะ เพราะว่างบน้อยครับผม ก็จะเชิญช้างมาร่วมด้วยนะครับ ในวันเกิดของชายพลถุงทองน้อย ก็จะครบอายุ 4 ปีนะครับผม อายุครบ 4 ปี แถวนี้นะครับ แถวนี้ก็ติดอยู่ฝั่งแดนประเทศลาวนะ มา มาชายมา ติดเขตแดนประเทศลาวนะครับ อยู่ในอำเภอห้วยเม็กนะครับผม อำเภอห้วยเม็ก แม่นบ่ ห้วยเม็กบ่ โอ้ ช่องเม็ก โอ้ อำเภอช่องเม็กครับผม ก็อยู่ติดเขตแดนประเทศลาวนะครับผม ก็เห็นชาวบ้านว่ามีช้างป่าลงมาด้วยนะครับผม จะพาคุณตาไปต่อช้างป่า จะเอามะนาว แม่มะนาวไปต่อช้างป่า คุณตาว่าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวช้างป่าไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็ชนเอา ก็อยู่เขตชาวบ้านบอกว่าช้างป่าเยอะมากนะครับ แถวนี้นะครับ ลงมาในหมู่บ้านนะ เยอะเหมือนกันนะครับผม ช้างป่า คุณชายกับแม่มะนาวนี่ แม่ลูกคู่นี้ ฟังก่อน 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 หวยที่ได้ตัวใดนะ หวยนะ ทีมงานของเราก็พร้อมแล้วนะครับผม เย็นแล้วนะครับ เดินถึง 5 โมงเย็นนะครับ เดิน 4 โมงถึง 5 โมงเย็นก็มืดแล้วนะครับผม เดินชั่วโมงเดียวนะครับ สำหรับตอนเย็นนะ เดินจาก 4 โมงถึง 5 โมง เต็มที่ก็ 5 โมงครึ่งนะ นี่ก็มืดแล้ว เดินชั่วโมงกว่าๆนะครับผม เราก็พาพักนะครับผม วันเกิดนี้กลับบ้านแน่นอนเนาะชายเนาะ ชายเราจะได้อายุเต็ม 4 ปีแล้วนะครับผม แม่ๆ ชายสวัสดีแล้ว สวัสดีก่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว มา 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 มาลามา มาลามา มา สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ครับ สวยลูกสวย ครับ สวัสดีครับแม่ๆครับ จะถึงวันเกิดผมแล้วนะครับ วันที่ 8 นี้แล้วนะครับผม วันที่ 8 นี้ครบ 4 ปีแล้วครับผม คุณชาย คุณตาไม่รู้ว่าจะจัดชุดอันไหนให้เนาะ คุณชายเนาะ จะให้ใส่ชุดหล่อๆหรือยังเนาะ ในวันเกิดเนาะ คุณชายเฮา เดินมาอ่อยอ่อยนี่นี่ครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ครับผม เฮ้ย อย่าให้กินปัง กินบักหุ่งบ่ดี เจ็บท้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพลายถุงทองของเราครับผม สวัสดีครับ